ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสีติโสกสีติโลกก็ภามหาธรรมโลกาส้มชื่นซอยห้อยมือมือพระพ่อมือนี้มือเดียวมือนี้แม่นมืองามยามนี้แม่นยามแมนเกณฑ์รักไส้วันปลอดภัยขาวสะอาดพุงละป่าและเมธีมาเป็นวันดีข่าวแก้วผลจะมาหัวแล้วสามองค์จึงผู้แป้นถุงตองต้องหอของขวนมือพระคนจะได้มือเอิญผูกมือพระถือบ่ได้เอิญขวนตั้มตั้มล่าหมอภาวะขวนมาเด้อมาเจอเป็นพันมาอยู่บ้านเป็นเมืองมาอยู่เมืองเป็นมองมาอยู่กับพ่อมันอยู่เป็นแน่นแสนพันปีคุณนอมาตกตองคุณเฮียนยังวิ่งเวียนเสียนเสือขอดอยู่ตลอดปีพันวันษามาในลาอยู่ในเนื้อมาในเสืออยู่ในกิ้งข้าเป็นกิ้งมันฝ่ายเจนี่ฝ่ายเจนี่ฝ่ายคำฝ่ายพูดสิบลงมาแต่เข่าแสนเข่าลงมาฝ่ายพระธิราชเจ้าให้ผูกแขนพ้นผูกกวงหัวให้พ้นพยาให้ผูกแขนสายให้คอให้ล่างผูกแขนล่างให้เป็นเสือเจ้าผูกแขนเข่าให้เป็นเสือขุนของของผู้มิตรฝ่ายเจนี่ฝ่ายเจนี่ผูกให้แม่ห่างผัวเจ้าขึ้นมาฝ่ายเจนี่ผูกให้แม่ใหม่ผัวใต้ได้ไหม
โอ้ย
ฝ่ายเจนี่ผูกให้ผู้ใหญ่ได้ร้อยก็คนผู้คนก็ไปพม่าไปเรียนผ่านมิตรฝ่ายเจเดียวฝ่ายเจนี่ผูกให้มั่งกับมั่งฝ่ายเจนี่ผูกให้มีก็มีฝ่ายเจนี่ผูกพี่ให้หนก็หนฝ่ายเจนี่ผูกคนบ่ให้รู้ก็บ่รู้ฝ่ายเจนี่มัดกัวเขาร้อยเป็นจกุฏจัตตาพลพันธ์สีสันใสโกแก้วมณีโชติหายหอนยืนยืนนานสุขสำบายตามต่อเถาเป็นเจ้าพลเรือชาละพลพานโมตัสสะ
มักแตนนี่ละ มักแตนนี่ละ เออ
ละพลโมพานโมตัสสะ ละพลพานโมตัสสะเพียงเพียงเพียง
เยี่ยงเยี่ยงสาธุ